ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับทุกท่านผู้ที่ได้ติดตาม กับโครงสร้างของคุณยายทองพูนครับ วันนี้ ก็ช่างได้ มุงหลังคาแล้วครับก็ไม่เกินสองวันเองนะครับ
เพลงก็ดังสิตาย
ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้
บ่ทันสมัย
ก็ผม ให้ทุกท่าน จงสงสาร อนุเคราะห์ให้บ้านของคุณยายทองพูนโดย มีสมรรถภาพ ได้อย่างดี ก็ขอให้ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดี ขอความเมตตาและช่วยเหลือกับคุณยายนะครับ ทองพูน ที่ได้ติดตาม มีความช่วยเหลือ และโครงสร้าง บ้านของคุณยายทองพูนครับวันนี้ก็ทำอย่างดีแล้วครับ วันนี้ได้อยู่ประมาณก็ห้าสิบ เกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ท่านใด เอฟ ซี ที่มีจิตเมตตาสงสาร กับคุณยายทองพูน ก็ขอให้ ติดตามในคลิปนี้นะครับ มีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับวันนี้คุณยายได้สร้างบ้านจริงๆนะครับ ไม่ได้โกหกไม่ได้หลอกนะครับ เพื่อได้สร้างจริงๆเพราะว่า ช่วงหน้าร้อนใกล้จะถึงฤดูฝน ก็ จะมี ให้ คุณยายทองพูนจะได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่โดยความ ปลอดภัยในความ เลี้ยงดูของเขามาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ช่างเขากำลังครับ ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ท่านใดที่มีความเมตตา จะช่วยเหลือคุณยายนะครับ กรุณาคอมเมนต์มานะครับช่วยติดตามของเบอร์คุณตานะครับ ในคลิปนี้นะครับเบอร์คุณตาก็มี ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า ครับ ให้ดูตามคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็ได้โครงสร้างขึ้น หมดแล้วครับ เหลือ สันไทยครับที่ได้มุ่ง นะครับ เพื่อจะให้คุณยายดูอยู่ใน สันตินะครับ ให้มีความสุขกับคุณยายที่ ครับท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมขอกราบ ขอความเมตตาให้คะแนนกับคุณยายด้วยนะครับ นี่ก็ ได้สร้างขึ้น เหลือ เอ่อเป็นหลังคานะครับ วันนี้คุณตาก็ไม่ขาดทุนทรัพย์เยอะครับ เพราะได้มีผลกระทบอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เฉพาะว่าการอยู่ของคุณยายคืออยู่แต่ในป่าครับยุงเยอะอะไรเยอะนะครับ วันนี้ผมจะเลี้ยงดูเขาให้ดีให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่มีจิตเมตตาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอทราบด้วย ในจุดนี้ด้วยนะครับ บอกคุณยายได้สร้างจริงๆ ครับอันนี้ ก็ติดถนน ครับ ก็ติดถนน ข้างบ้านนะครับ ได้ อยู่แบบ หายหนาวหายร้อนนะครับ ท่าน เอฟ ซี ผู้มีพระคุณผู้มี บุญกุศลช่วยเหลือนะครับ จะเป็นสะพานบุญให้กับคุณยายวันนี้คุณตาได้สร้างให้คุณยายจริง โดยตรงแล้วครับวันนี้เหลืออย่างเดียวขาดทุนทรัพย์ ปัจจัยขาดเยอะนะครับ ท่านใดที่มีจิตเมตตา ท่าน เอฟ ซี ท่านใดมีความจะอยากจะช่วยเหลือ ให้กับคุณยายนะครับเชิญคอมเมนต์มาจากคลิปนี้นะครับ ครับก็ดูเหมือนก็หมดเยอะด้วยกันนะครับ โครงเหล็กข้างบนนะครับเสาก็เป็นเสาไม้นะครับ หกต้นครับทั้งหมดนะครับ ในช่างก็ทำให้อย่างดี เพื่อมีความ ประสงค์ให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีรับทราบนะครับ นี่ครับ ต้องขอ เอ่อทุกท่านที่มี ความยินดีที่อยากจะช่วยเหลือให้คะแนนกับคุณยายนะครับสร้างบ้านสร้างโครงหลังคาทรง ข้างบนนะครับวันนี้ คุณตาก็ ไม่มีทุนทรัพย์ จากผลกระทบโควิดนะครับก็ ขอให้มีความเมตตาช่วยเหลือด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณ ท่านที่ได้ติดตาม มาอยากสร้าง ให้ได้คุณยายอยู่ดีกินดีอยู่แบบสบายๆนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ผมก็ได้ลงคลิป เป็นโครงสร้างของคุณยายนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับคือ ตาก็ขาดทุนทรัพย์จะสร้าง โครงสร้างอย่างเดียวนะครับ ครับข้างบน อันนี้ก็ได้ติดหนี้ทางร้านไว้อยู่ประมาณ ห้าคะแนนแล้วครับ ติดหนี้เขาก่อน ครับ ยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งครับจากทางร้านมาร้านรุ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวก็ผมจะได้ลง คลิป ใบเสร็จ ให้ท่าน เอฟ ซี ผู้ที่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ให้รับทราบนะครับก็ ผมจะขออธิบายในแค่นี้ก่อนนะครับ วันหลังได้ผมจะถ่ายลงให้เป็นขั้นตอนไป ทุกวันนะครับสวัสดีครับแค่นี้ก่อนครับ ครับสวัสดี